สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับมดมิสซี้ดอาสาในช่วงอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ
มด มิสซี้ดอาสา ฮาทุกท่วงท่า กล้าทุกสถานการณ์ อาสาพาทุกคนไปสราญ สนุกสนานกับการทำดี
<laughs> วันนี้ มดยังคงมาตามล่าหาอาสาสมัครมาทำภารกิจที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือนอีกอ่ะที่เดิมนะคะ ถนนอโศก แม้จะเป็นที่เดิมนะคะ แต่ภารกิจวันนี้แตกต่างแน่นอนค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นคือ <laughs> วันนี้ มดเอารถมาด้วยอะค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชม ตามมดไปเอารถกันเลยค่ะ อุ้ยเจอแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณพี่คะ หนูคือมดนะคะ จากรายการอาสาสนุกนะคะ สนใจมาอาสาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ
อ๋อค่ะตอนนี้ไม่ว่างเลยอะค่ะกำลังยุ่งอยู่เลยอะพี่
โอ้กำลังทำงานยุ่งอยู่เหรอคะอุ้ยน่ากินมากเลยอะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าสนใจอยากมาเต้นกับหนูสักนิดนึงไหมคะ
ค่ะโอกาสหน้าดีกว่าค่ะ
โอกาสหน้าเหรอคะมดยังสู้ต่อไปค่ะเพื่อ สวัสดีค่ะคุณป้าคะ หนูคือมดนะคะ จากรายการอาสาสนุก คุณป้าสนใจที่จะมาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ
ใจค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะมีธุระ
สนใจจะมาเต้นกับหนูสักนิดนึงไหมคะ คุณคุณป้าสู้ท่าเต้นนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่มี
โอ้ไม่มีเหรอ ไม่เป็นไรงั้นขอบคุณมากนะคะ คุณป้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สนใจมาอาสาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ
อยากจะไปอยู่รอ เจ้านายอยู่ครับ
รอเจ้านายอยู่เหรอคะสักนิดนึงได้ไหมคะ
เดี๋ยวเขาลงมาเดี๋ยวเขาลงมา
อืมจริงเหรอคะเดี๋ยวโดนด่าใช่ไหมคะ ทำไม อุ้ยตายแล้วอุ้ยเจ็บมากอุ้ย โอ๊ย ไม่อ่ะ มันไม่ยอมอ่ะ ยังไงมันก็ต้องตามล่าหาอาสาสมัครมาทำความดีให้ได้
สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจ มันรับอีกไม่ไหว
ฮ่า คุณผู้ชมคะมดเจอเหยื่อรายใหม่แล้วค่ะเดี๋ยวไปตามดูกันนะคะว่าคนนี้จะสนใจมาทำความดีกับเราหรือเปล่า ไปค่ะว้าย ไม่สนแล้ว คุณน้องคะคุณน้องสวยๆมีเวลาให้พี่สักครู่ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
โอ้ตายแล้วคุณน้องชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเจินค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ คือดิฉันชื่อมดนะคะมาจากรายการอาสาสนุกนะคะแล้วก็จะมาหาอาสาสมัครทำความดีกันคุณเจินสนใจที่จะมาทำความดีกับเราไหมคะ
ก็ก็ได้ค่ะเราต้องทำยังไงอะค่ะ
โอ้โห ดีใจสุดๆอ่ะ โดนปฏิเสธมาตลอดเลยอะค่ะถ้าคุณเจินสนใจนะคะงั้นคุณเจินลองไปฟังกติกากันเลยค่ะ
กติกาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกมีดังนี้ หนึ่ง ล้วงมือเข้าไปในกล่องและขวานให้ทั่ว สอง เลือกภารกิจทำดีแล้วหยิบออกมา สาม อ่านโจทย์ที่ได้รับแล้วทำตามให้สำเร็จ เมื่อทำภารกิจสำเร็จอาสาสมัครจะได้รับของที่ระลึกอาสาทำดีไปครอบครอง
เอาละค่ะแต่มดขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าภารกิจเนี้ยมันไม่ใช่เล่นๆนะคะบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่เหมือนใครนะคะฟังอย่างนี้แล้วคุณเจนยังอยากจะทำอยู่ไหมคะ
ก็ดีค่ะดูตื่นเต้นท้าทายดี
ไม่แรงค่ะเป็นผู้หญิงที่แรงอ่ะเอาละค่ะถ้าเกิดคุณเจินนะคะพร้อมแล้วเนี่ยเราให้คุณเจินนะคะจับภารกิจกันเลยนะคะ เอาเลยค่ะ
อากาศร้อนเหงื่อตกขออาสาสมัครยืดอกพัดให้คนรอรถเย็นชื่นใจตลอด สิบห้า นาทีปลอแรงห้ามตก
ภารกิจอาสาพัดให้คนรอรถเมล์เย็นชื่นใจช่างเหมาะกับกรุงเทพซะจริงๆเพราะหลังจากเย็นปะแล่มปะแล่มอยู่นานหลายวันก็กลับมาร้อนตับแลบยิ่งกว่าเก่าแม้แต่ถนนอโศกที่ถูกขนาบข้างไปด้วยตึกระฟ้าก็ไม่อาจต้านทานแสงอาทิตย์สาดส่องลงมาทุกตารางนิ้วอุณหภูมิโดยเฉลี่ยณที่แห่งนี้สูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสโอ้ยร้อนมาก
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณเจินด้วยแล้วกันนะคะไปค่ะคุณเจินเดี๋ยวมดนะคะจะพาคุณเจินนั่งจักรยานไปทำภารกิจกันค่ะไปค่ะ คุณผู้ชมคะ และมดก็ส่งคุณเจินมาถึงที่ทำภารกิจแล้วค่ะ อาสาสมัครพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ เฮ้ย
คุณลุงคะร้อนไหมคะ หนูมาอาสาทำดีพัดให้คนยืนรอรถเมล์นะคะ ร้อนไหมคะ เย็นไหมคะ เย็นขึ้นไหมคะ คุณน้าเย็นขึ้นไหมคะ น้องๆจะไปไหนกันคะ
อารมณ์ด
เราร้อนีไหมคะรอรถเมล์อย่างงี้
เพราะมีความสุข
ไม่ร้อนเหรอคะ แล้วแต่พัดให้คือก็เย็นขึ้นเนาะอ่า
ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร
พี่ช่วยพัดให้
ความรักนั้นเหมือนต้นไทร
โอ้ยมีตัวเล็กด้วย
แต่ กิ่งใบ
สวัสดีครับ
ทำใจร่มเย็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อารมณ์ด
ร้อนไหมคีรับ
เพราะมีเธออยู่
ร้อนไหมครับ ร้อนเปล่า
ก็ยังรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไร
ตัวเล็ก ร้อนป่ะลูก ร้อนเปล่า ร้อน พัดให้ดีเปล่า
ใจและอารมณ์ดี
จะไปไหนครับ ไปมากับใครครับ ไหนไหนแม่ อ๋อ นี่น้องหนูสิ พัดให้น้องเปล่า มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย มองกล้อง เย็นเปล่า เย็นเปล่า มองกล้องเย็นเปล่า ชอบไหม
<laughs> โห คุณเจินเป็นไงบ้างคะเนี่ยเมื่อยไหมคะ
เมื่อยค่ะ แต่ก็โอเค สนุกดี ไม่เคยทำความดีรูปแบบนี้มาก่อน
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ คุณเจินนี่นะคะ และเพื่อเป็นการตอบแทนความดีนะคะ ที่คุณเจินเนี่ยไปพัดให้คนรอรถเมล์เย็นชื่นใจนะคะทางรายการของเราเนี่ยจะมอบของที่ระลึกให้กับคุณเจินค่ะ คุณผู้ชมคะ มันถึงเวลาที่มดต้องไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมดนะคะ จะพาคุณเจินไปส่งเพื่อทำงานต่อ แล้วคอยมาติดตามกันนะคะว่าเสาร์หน้านะคะ มดกับภารกิจทำดีกับกล่องมหาสนุกเนี่ย จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกัน ไปกันเลยค่ะคุณเจิน